ที่เราทำ quest กันมาต่อเนื่องกันนะ โอ้
เนี่ยเนี่ยดึงดึงครบแล้วเนี่ย
ก็ดึงดึงหลายตัวอยู่นะ
โซเลต
<laughs> เลเวลร้อยอีกแล้ว เรียบแม่มดมาแล้วนี่มาเลยจ้าแน่จริงโซไปดิแน่โอ้ยถ้าเยอะเกินไปเราก็ไม่ไหวเราก็ไปกับไอตัวนี้พิวราโอ้ยนี่ไรเวิร์ดทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้า กองนี้ว่าไงจ้ารับโอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG Esports Channel อีกเช่นเคยนะครับผมจากที่ไม่ได้เจอกันมาหนึ่งวันเต็มๆนะครับผมก็แอบไปเก็บเลเวลมานิดหน่อยนะครับจากเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับจากคลิปล่าสุดงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บเอาให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบกันเลยละกันนะครับผมนี่นะครับมาแก้แค้นกันแล้วพร้อมกับพวก
เสียไปสิบกว่าพอยเพื่อไปอัพตุ๊ก
ไม่ดีหรอ
เราทั้งกิลเลยเมื่อวานมันบังอาจทำให้
มัน
ช่วงแรก
เราตาย
มันดีช่วงแรกพี่มันบินโซโล่ได้
นี
หลังๆมอนแม่งเลือดหลายหมื่นแล้วมัน
่แบบนี้นี่โอเคแล้วเห็นไหมครับผมที่เราทำ quest กันมาต่อเนื่องกันนะครับ
เฮ้ยเราไปกับเขาเหรอเดี๋ยวดีเนมครบยังอะ
ยังยังเลยครับยังเลย
ชั้นหนึ่งแล้วเหรอ
อ๋อชั้นอีกชั้นหนึ่งก็มีใช่ไหมป่ะอะ
ตามทัวร์จีนเลย
ตามทัวร์จริง
ใช่เจียนเดี๋ยวป้าป้า
โอ้โอ้โอ้โดน Tanatos ตีตายแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ใช่ดีเนี่ยทานานี่
เนฟหายอีกแล้วอะเนฟเนฟ เนฟ เนฟ
ตายครับตาย
ตายอยู่ไหนครับ
ตรงไหน
อยู่ข้างล่างออกจาก
อยู่ไหน
warp เมื่อกี้ผมเลี้ยวขวาไงไม่รู้
มันต้องมีน้องหมีแน่เลย
ใช่ใช่สีดำๆเลยครับ
เดี๋ยวผมพ่นให้เดี๋ยวผมผมพ่นให้
ระวังด้วยนะครับระวังด้วย
จอบ
หมีตีโคตรแรงเลย
เออ
เก่งหน้าไอหมีเนี่ยเอาผมลายตบแล้วนะไอหมีเนี่ย
แล้วก็ไปตีมันเพื่อให้ได้อีกศพ
คอนอะไรไม่พี่แต่อวตารไม่มี
โอ้ยไอ้ดำอีกแล้วไอ้ดำอีกแล้ว
ใช่
จะตายจะตาย
แล้ววันนี้
แหม
วันนี้
เฮ้ย
วันนี้พี่ไปกี่ร้อยชั้น
ล่าเทเนลินนี่หว่า
ถ้าพี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะพี่ไปเลยร้อยชั้นด้วย ถ้าพี่ยังไม่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
เอาจริงว่าพี่เอาพีทพี่ไปแบกตัวเองไว้
ไม่เอาพี่แต่พี่ชอบ
มีไอเดียให้ผมเมื่อไหร่ผมไปช่วยร้อยชั้นได้
พี่เล่นอะไร
โอเคมีดครบแล้วเหลือเลดี้ครับอีกสิบสองตัว
เกือบไปแล้วเกือบ โอ้โห
โอ้บานเลย
อุ้ย
ครบแน่นอนครบแน่นอนแต่เราจะตายก่อนไหม
ระวัง
ซันติเนลเหลือยี่สิบห้ายี่สิบห้าขาดห้าโอ้ยยังมีเยอะเลย
น้องไม่ต้องพี่น้องไปอ้าว
น่าจะครบแล้ว
ครบแล้ว เอ้ายิงไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไรพี่
เนี่ยเนี่ยดึงดึงครบแล้วเนี่ย
ดึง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 
มันมันก็ดึงดึงหลายตัวอยู่นะ
โซเลตก็ครบแล้ว
มันดึงทุกตัวเลยไม่มีตัวไหนอยู่นิ่งเลยเนี่ยดึงดึงดึงทุกตัวเลย
ชื่อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเออเออเดี๋ยวนี้
ครบแล้ว
ครบแล้ว
แล้ว
โอเค น่าจะได้สักเวลหนึ่งกำลังดี นี่นะครับผมหลังจากที่เราไปลุยธนาทอสชั้น
ใช้หลายก้อนไหมเดียวถ้าอัพเต็มอ่ะ
เจ็ด ชั้น แปด ชั้นเก้า
เต็ม
ประมาณหมื่น
มาแล้วเราก็ได้ quest มาครบแล้วนะครับผม
ต้นทุน
ออฟทีหนึ่งใช้ห้าไปเลย
โอ้โห เหลือกิฟฟาเนียเออ
เป็นสิบใช่ไหม
อื้อหือ
ครับผมกิฟฟาเนียมาแล้ว เราก็มาเก็บที่กิฟฟาเนียกัน
ร้อนร้อนกับตัวเองไม่น่า
อ๋อเลย
ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราได้
ใช่ไม่น่าไปยืน
quest กันครบ แล้ว เราก็ไปส่ง
เดวเลย
quest กันนะครับผมครบแล้วกลับเลยครับ กลับเลยกลับเลย
เฮ้ยทำแป๊บเดียวพี่ซื้อของ
ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งแล้วนะครับผมกดไล่ส่งแต่ตรงนี้มาก่อนเลยรึง
มันดึงมันดึงแบบทีเดียว
เพราะว่ามันจะ
ได้มา สามแสนเลยนะ
จะเป็นร้านของมันเองมันจะตัด
อันที่เลเวลร้อยอีกแล้วเรียบร้อย up มาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม
ถ้าเกิดใครอยู่ตลาดบ่อยๆอ่ะ
แล้วก็เลเวลร้อยยี่สิบอีกเป็นอีก
ได้
โอ้โห
เหมือนกับ โอ ซีเอ
สองเลเวลเลยทีเดียวกว่าๆเลยนะครับผมเกือบจะ up
เอ็มซีเอ อ่ะ ตลาดบ่อยคุ้มนะ
ถ้าถ้ามีถ้า
เลยสุดยอดไปเลยครับผมช่วงกิจกรรมนี้ต้องรีบปั่นให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบ
สองล้าน ซื้อสองล้านล้านมาขาย ห้าล้านไปเลย
ให้ได้ไวที่สุดนะครับ ตอนนี้จากที่ผมเคยแนะนำใครครั้งก่อนนะครับผมตอนนี้เราได้เสื้อไว้วิงของตัวกัสแม่มดมาแล้วนี่
ครับ
มันจะช่วยป้องกันโซแดงจากไอ้พวกผีพวกนี้ได้แล้วคราวนี้แหละเราจะไม่ได้ตายง่ายๆเหมือนครั้งก่อนแล้วนะครับผม ส่วนหมวกตัวนี้ก็คือเราได้ใส่หมวกไลเวิร์ดแล้วนะครับ พร้อมกับการ์ดมังกรฟ้าอย่างโบกับรองเท้าด้วยนะครับผมนี่รองเท้าก็ซื้อมาใหม่นะครับผมนี่ Max เอส พี ไป แล้วก็เซตใหม่ตัวไววิงนะครับนี่ใบออฟมาเรียบร้อยแล้วได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อย แล้วก็ออฟวิทได้มาอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้มันออฟมาแล้วมันฟุกมาได้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราได้ในส่วนของที่เป็น เอส พี บวกหนึ่งร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหา ส่วนไอตัวแว่นเด็กนี้เราก็ไปทำมาด้วยเช่นกันนะครับผมใช้ steel หนึ่งร้อย อัน และก็แว่นตาที่อยู่ตรงเมืองอเบต้านะครับอีกอันละ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมค่าทำ สามหมื่น ประมาณสัก สามแสน นะครับผมส่วน Shadow ของเราตอนนี้ก็มีชุดเซ็ตคินะครับที่เราใส่อยู่ แล้วก็ตัวแอริงนะครับผมที่เราเปิดได้นั่นเอง ส่วน costume ก็ธรรมดานะครับผมว้ายไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเก็บในส่วนที่เหลือของเราดีกว่า Necromancer นะครับผมรอบนี้เราจะมาแก้แค้นมัน ไหนจ๊ะออกมาเลยจ้าไปครับผมรอบนี้เราจะมาแก้แค้นมันนะครับครั้งก่อนทำเราเจ็บแสบมากมาเลยเจ้าพวกนี้เตรียมตัว buff อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมของเราไอ้พวกนี้มันเป็นธาตุไฟใช่ไหมก็ buff กันไฟให้เลยหนึ่งอันนี่นะครับผม A B buff deck A G I เอาให้หมดเลยก็จะประมาณนี้นะครับไปไปไปนี่นี่เจอแล้วไอ้พวกนี้ระหว่างทางเอายิงแบบชิวๆไปก่อนละกันนะครับตามลูกศรไปได้เลยเราจะไปหาเจ้า Necromancer นั่นเอง มาเลยจ้าแน่จริงโซไปดิแน่โซเราไม่โดนแล้วนะครับผมอ่าฮะ สบายแล้วเรานี่ก็เยอะอยู่นะเก็บเจ้าพวกบัญชีพวกอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับชีเอาเก็บไอ้บัญชีหน่อย นี่นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกอ่า Necromancer จะอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้เรามี skill Fear Bit level ห้าแล้วนะครับผมกับ No Limit เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันดูนะครับผมว่า No Limit ของเรามันจะเพิ่ม damage เอ้ยนี่ไง Necromancer รีบไปรีบมา นี่นะครับผมโอ้โหมีเยอะแยะเลยโอ้โหแจ่มเลยครับผมโคตรเยอะเลยนะครับผมตอนนี้คือแบบว่าเรามาทำ quest แบบเดียวๆได้สบายๆเลยนะครับอ่าแต่ถ้าอยากจะให้เยอะกว่านี้เราก็ลากมาลากมา เออ นี่นะครับผมมี เอฟ ซี แนะนำมาบอกว่าให้กด Camouflage ด้วยอ่าได้เลยครับผมมาเลยโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะอย่างนี้เยอะแยะอย่างนี้ ตับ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 เดี๋ยวนี้นี่แบบว่าเล่นอะไรก็ง่ายแล้วนะฮะ นี่นะครับผม map นี้ Necromancer จะเยอะหน่อยนะครับนี่ไงพูดถึงก็มาเลยไอ้เจ้า Necromancer เราก็สบายสบายนี่นี่นี่มันโซเราไม่โดนนี่มันไฟเราก็ไม่แรงนะครับผมเพราะว่าเรากินกันไฟแล้วก็ใส่เสื้อของแม่มดนะครับผมนี่ โอ้โอ้ โอ้เมาเมาเกือบตายเหมือนกันนะครับเนี่ยเราจะเน้นเจ้า Necromancer อย่างเดียว มันเป็นนักเวทใช่ไหมเป็นนักเวทใช่ไหม นี่นี่นี่เจอ combo ของเราเป็นยังไงล่ะไหนดูซิตอนนี้ เอ เอ พี ดี ของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับกิน Power Booster ยึงเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิน Elite แต่ถ้าใส่หมวกไอ้ตัวนี้นี่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับโอ้โหจะมาลองทดสอบตัว No Limit ดูนะว่าไอ้เจ้า Necromancer มันจะตายไหม โอ้โหไม่ตายก็เกือบตายเหมือนกันนะครับผมโอ้โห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 ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ มันก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะไอ้พวกนี้ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห เอ พี ดี เราหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผมตอนนี้ เอ จี ไอ Blessing เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแล้วอีกนิดเดียวเราจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วนะครับผมโอ้โหโหสุดยอดไปเลยนี่นี่นี่โอ้โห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  ครับผมอ่ะ นี่หลักๆเน้นเจ้า Necromancer ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ส่ง Necromancer มาหลายวันแล้วโอเค Necromancer ครบแล้วนะครับผมอะไรจะไวขนาดนั้นอันนี้ก็คือเรา save ที่ฮูเกียวเลยนะครับจะได้แบบว่าไม่ต้องวับไปวับมาอันนี้มารกอนะครับเก็บไว้ตอนส่ง quest ตอนช่วงท้ายเป็นช่วงของการเก็บเลเวลนะครับเลือกคำว่าแน่นอนแล้วก็ไปกัน นี่นะครับผมตรงนี้ก็จะมีนิดหน่อยนะครับเราไปอีก map หนึ่งเลยอ่าไหนลองยิงกับตัวนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ โอ้โหโอ้โห แป๊บเดียวแตกสำหรับใครที่จะมาหาของหากาต้าอะไรเงี้ยก็สามารถ warp มาตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมอ้ายโอ้โหเยอะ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  นี่สบายสบาย โอ้โหเยอะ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 ถ้ามุดมันเห็นไหม มุดก็เห็นมุดก็เห็นแต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ยิงธรรมดาก็ได้อยู่แป๊บเดียวนี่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 โซไม่โดนละสิฮ่าฮ่าฮ่านี่ เอช พี เราเต็มหลอดเลยโหแจ่มเลยนะครับหมวกไลเวิร์ดเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวไปรีวิวหมวกไลเวิร์ดกันดีกว่านะครับโอเคนี่ดึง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 เหรอเดี๋ยวโชว์ no limit นะสิจะชุดเดียวแตกไหม ชุดเดียวแตกนะครับโอ้โห no limit นี่ของจริงนะครับชุดเดียวแตกแล้วนะ มาเลยจ้าโซไม่โดนละซิ No Limit ทำงานแล้วมาเลย โอ้โห ชิวๆกันนี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค สีน้ำเงินครบแล้ว เด็กของเราตอนนี้ เก้าสิบสี่ แล้ว เอาให้ครบ หนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปลงลักกัน ครบแล้ว ครบแล้วก็กลับครับผม ตอนนี้เราเหลือลาเชลกับมังกรใช่ไหมได้เลยได้เลยงั้นงั้นกลับครับผม ไปไปไปบีวิงเราล่ะ อ่า นี่ไง ไปราเชลกันก่อนนะครับ เราจะจบกันที่มังกรสุดท้ายนะครับ signature ของเราคือตัวนี้นั่นเอง รองเท้ามังกรนะครับผมนี่นะครับผมรองเท้ามังกรนะครับ เพิ่ม อี พี ประเภทมังกรอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวโอเค ไปลุยลาเชลกันต่อนะครับ น้อยวันนี้ต้องเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ครับไปครับอ่ามาเลยเจ้าเวนเบิร์กนี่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 ถ้าอยากให้ตีแรงก็เปลี่ยนหมวกเป็นหมวกนี้โอ้โหโอ้โหตีเร็วด้วยนะครับผม นี่วางไลเบิร์ดทำงานหน่อยจ้าบรูป ทำงานผิดประเทศเลือดเต็มเลย <laughs> เปียบิดนี่แบบว่าดุเดือดเผ็ดมันมากเลยนะครับผม อัตราการโจมตีทำให้แบบว่า triple attack นะครับเฟียบิด มันมีจูด้วยเราก็ต้องอินกันลมไว้สักหน่อยนึงนะครับ นี่กันไฟด้วยอ่า นี่ไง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 สองตัวสุดท้ายเรียบร้อย หาเจ้าจักรหู้ก่อนละกัน มาเลยจ้า ตัวเอ็กโคเสร็จแล้วเหลือแต่ตัวนี้นะครับ นี่อะแกร็บอะแกร็บ เน่เน่ โอเคแป๊บเดียวแก๊ปครบแล้วมาอีกครบนี้อีกอ่าโอเคประมาณนี้ เวนเบิร์กครบแล้ว โอ้โหโอ้โหมันเลยจ้า โอ้โหมาเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆเรียบร้อยออแดงอาเซล่าอีกตัวเดียวนี่ครบแล้วนะครับไปเราจะได้ไปมังกรกันแล้ว โอเคตรงดันลาเชียวก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมห้านาทีสิบนาที ต่อไปก็จะเป็นที่ตรงนี้นะครับผมมังกรเองโอ้โหใกล้จะเสร็จแล้วนะครับภารกิจของเราในวันนี้ก่อนจะไปมังกรนะครับผมอย่าลืมเตรียมชิ้นส่วนมังกรไปด้วยนะฮะก็จะมีพวกหางมังกรนะครับผมเขี้ยวมังกรแล้วก็เกล็ดมังกรนะครับเราถึงจะเข้าดันมังกรได้เมื่อกี้ก็ได้ทดสอบเรื่อง เอ พี ดี ของตัว Ranger ไปแล้วนะครับผมทำได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ full buff ต้องไปหาชุดที่เพิ่ม เอ พี ดี มาอีกสักนิดสักหน่อยนะครับผม อะไรจะวับแม่นขนาดนี้นะครับผมก็มาคุยกับไอตัวนี้พิวรา รึง อุ้ยจ้าโอ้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 นี่แน่นี่นะครับผม อี พี ที่เราได้จากมังกรนะครับ สี่พัน ใช่ป่ะเปลี่ยนเป็นรองเท้ามังกรเดี๋ยวดูนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่ได้ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย นะครับเปลี่ยนเป็นรองเท้าดูซิปาปาปาขึ้นมาเป็น ห้าพัน เลยนะครับผมจาก สี่พันห้าร้อย มาเป็น ห้าพัน เลยเราต้องเปลี่ยนใส่ชุดไว้วิงแล้วก็กินยากันไฟนะครับผมนี่กันลมด้วยเร่ง เอ พี ดี นิดหน่อยนี่ไรเวิร์ดทำงาน เอส พี เต็มหลอดเลยนะครับ โอ้โห สุดจริงสุดจัง ไปไปไปตรงนี้นี่ monster เยอะมากเลยนะครับผมอ๋อความรู้ใหม่นะครับผม ถ้าใครจะย้าย channel หรือว่าเปลี่ยน warp อย่างเงี้ย ต้องกินกันไฟใหม่นะครับผมนี่ อี พี ขึ้นกระฉูดเลย ยิ่งเมื่อวานนี่แบบว่าคูณ หนึ่งจุดห้า นี่ทำให้แบบว่ารู้สึกเลเวลขึ้นไวมากนะครับ นี่รองเท้ามังกรนี่มันดีจริง โอเค ต่อไปก็เหลือเจ้าสีเขียวกับสีแดงแล้วก็สี blue นะครับอีใจเย็นลูกใจเย็น เมื่อวานได้การ์ดมามาใบหนึ่งนะครับ <laughs> ได้มาแบบงงๆ เมื่อก่อนนี่เราต้องพึ่งปาร์ตี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องพึ่งแล้วนะครับอ่าเพราะว่าเรามาลุยเดียวได้แล้ว แบบนี้เลย โอ้โหแจ่มว้าวกันเลยทีเดียว สีแดงอีกห้าตัวนะครับ เอ้ย นี่อะไรเวิร์ดทำงานแล้วตัวเดียวบางทีมันก็ดูดนะครับผม ไม่จำเป็นต้องบอกว่ามีเยอะๆ มา นี่นะครับกรุ๊ปนี้ได้แน่นอนครบแล้วนะครับผม ถึงเวลาแล้วละวันนี้ที่เราจะทำการส่ง quest นะครับ นี่มันก็จะได้มะละกอมา สิบ อันนะครับผม แล้วก็วิธีใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่กดพรีเมียมออกมา ว่าไงจ๊ะน้องเพมีนี่นะครับ ถ้ากรณีถ้าจะเอา อี พี นะครับก็ใช้ทั้งหมด สี่ อัน จะใช้ drop ก็ใช้อีก สอง อัน ใช้กันตายลดโทษเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ก็อีก หนึ่ง อัน รวมทั้งหมดเป็น เจ็ด อันนะครับ แต่ถ้าเราเอาทั้งหมดเลย มันก็จะใช้ หก อันนะครับผม อ่า เราก็ใช้ทั้งหมดเลยละกันนะครับผม จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพิ่มประสบการณ์ทั้งหมดครั้งเดียว หนึ่ง วัน ตึง โอเค รับ buff โอเค ตอนนี้คือ buff เขียวเรามาแล้วนะครับ นี่อยู่ด้านด้านขวาได้เลย อยู่ถึง หนึ่ง วันนะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้เรามีนี่ อี พี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบ ชิ้น ไปครับผม ได้ทั้ง job ได้ทั้ง อี พี นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดมาปาบปาบนะครับผม มีอะไรกดให้หมด ตอนนี้ อี พี วี ไอ พี วี ไอ พี สามสิบ วัน วี ไอ พี Premium นะครับ ส่งไปก่อนดิได้เท่าไหร่ตรึบนะไอตัวนี้ได้นิดหน่อย ส่วนที่เหลือนี่เราไปส่งข้างในห้องนะกันนะครับผม จะได้แบบว่าไม่งงกัน เอาแบบว่าไล่ไปทีละ step step นะครับไอตัวนี้เราส่งของช่วงเลเวล เจ็ดสิบ ถึง เก้าสิบเก้า ปรับ โอ้โห ได้ สี่แสนเก้าหมื่น job สี่แสน นะครับแล้วก็ต่อไปในช่วงของเลเวล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ปรับโอ้โห แค่เลเวล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็ up แล้วนะครับผม โอ้โห แบบว่าไปกันหมดเลย ส่งไปหมดเลยนะครับผม อี พี ที่ได้รับ โอ้โห เก้าแสนล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่ล้านแปดล้านหนึ่งล้านสี่โอ้โห my god แล้วก็สุดท้ายนะครับนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ up ไหม โอ้ยค้างอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดอะไรเนี่ย เอา อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปหาเก็บเอาที่มังกรอีกทีนะครับ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไปมังกร เรารีบไปมังกรเลยแล้วกันครับ กองนี้ว่าไงจ๊ะ กองนี้ว่าไงจ๊ะ เรียบร้อยนะครับผม level up กันไปตามระเบียบ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของการเก็บเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เบื้องต้นนะครับผม โอ้โห ก็เป็นอะไรที่แบบง่ายดายนะครับผม ใช้ระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปเป็นครั้งแรก แล้วก็ชอบเนื้อหา ก็ฝากรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ มันมาอีกแล้ ว นี่แน่